สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ติดคุกหรือถูกเก็บ วิโรจน์เขย่าขวัญคนวางยาพิธาปมหุ้นไอทีวี จากกรณีที่นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ มีการร้องเรียนกกต.เรื่องการถือหุ้นสื่อ หรือหุ้นไอทีวี ของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ต่อมาเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา นายพิธาได้มีการโอนหุ้นดังกล่าวออกไปแล้วนั้น ล่าสุดรายงานข่าวสามมิติได้มีการเปิดคลิปวิดีโอการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ซึ่งได้รับข้อมูลมาจากหนึ่งในผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ที่เข้าร่วมประชุมสามัญประจำปีผู้ถือหุ้น ไอ ที วี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ตรวจสอบว่าบันทึกการประชุมที่มีการเผยแพร่เป็นเอกสาร ไม่ตรงกับการประชุมที่มีการถ่ายทอดผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีการบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้โดยเฉพาะช่วงคำถามว่า ไอ ที วี ยังคงดำเนินกิจการสื่อหรือไม่ ล่าสุดนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่เจ็ดพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความผ่าน Twitter ส่วนตัว แอทวิโรจน์ลักษณ์ระบุว่าบันทึกการประชุม ไอ ที วี ไม่ตรงกับคลิปวิดีโอที่บันทึกการประชุม อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ พรบบริษัทมหาชนจำกัด มาตรา สองร้อยสิบหก การเปลี่ยนแปลงตัดทอนเอกสารของบริษัท หรือลงข้อความเท็จ หรือไม่ลงข้อความสำคัญในเอกสารของบริษัท หรือที่เกี่ยวกับบริษัท ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พรบบริษัทมหาชนจำกัด มาตรา เก้าสิบสี่ กรรมการต้องรับผิดชอบร่วมกัน เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนไม่ได้มีส่วน หนึ่ง การแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความอันควรต้องแจ้ง สอง การแสดงข้อความเท็จหรือไม่ตรง สาม การจัดทำงบดุลและบัญชีกำไรขาดทุน รายงานการประชุมผู้ถือหุ้นอันเป็นเท็จ พรบเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ผู้ใดกระทำอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพรบนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ห้า ปีและอื่นๆ ลูกสมุนน่าจะพยายามต่อสายถึงนาย แต่โทรเท่าไหร่นายก็ไม่รับ คงจะกระวนกระวายใจน่าดู ไม่ต้องโทรหานายหรอกครับ ตามพอดเดี๋ยวคนของนายจะโทรหาเอง แต่คงจะพูดประมาณว่า มึงทำของมึงเองไม่เกี่ยวกับนายนะ อย่าปากโป้งพูดโยงทำให้นายเดือดร้อนล่ะ เดี๋ยวนายเขาจะไม่เอาไว้นะ ใจคงสลายน่าดู ตอนนี้นรกอยู่ในใจระแวงไปหมด ใจหนึ่งก็กลัวติดคุก อีกใจหนึ่งก็รักชีวิตกลัวถูกเก็บ ผู้บงการก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ ลูกสมุนสมัยนี้ มันไม่กระจอกหรอกนะ มันอัดเสียง อัดคลิป แคปภาพ ซ่อนหลักฐานเอาไว้ตลบหลัง แบล็กเมลนายมันอีกทีอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ